โอเคนะฮะทุกคนวันนี้ผมก็จะไป ผ่าน วัดความชื้นนะฮะด้วย เจ้าเครื่องนี่ คือเป็นเครื่อง วัดค่าความนี่มันจะมีค่ามันบอก ค่า wet กับ dry แล้วก็ มีค่า พี อี ด้วยนะ คือต้องเสียบลงไปในดิน เพราะอันนี้มันเป็นรุ่นเก่านั่นแหละ นี่ผมจะลองเอาไป ทำการวัดดูนะ โอเคทุกคนเราก็ นี่นะผมก็จะวัดตรง เงาบอกทุเรียนเลย นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นดินนะฮะนี่ เราต้องเสียบเสียบลงไปเลยนะวิธีการวัดก็คือเสียบลงไปเลยนะ เสียบลงไปอย่างนี้ซึดมันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหม แต่ว่าเราต้องกดปุ่มขาวๆนะให้มันดูว่า โอ้อันนี้ยังชื้นอยู่นะ ยังไม่เท่าไหร่ ยังชื้นอยู่ค่ะ ต้องกดด้วย เดี๋ยวเรามาดูต้นเล็กนะตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ โดนแดดแบบดูดูโคนมันแห้งเลยครับ ผมจะลอง มาวัดตรงโคนดูนะว่าความชื้น เป็นไงในดิน นะ ผมก็จะทำการ เสียบมันลงไป แล้วก็ กดฮะโอ้ แสดงว่าตรงนี้ โดนแดดซะส่วนใหญ่มัน ความชื้นเริ่มแห้งฮะ โดย เทียบกับตัวอันอันนี้ถึงเจ็ดเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ถึงแค่ ห้าเอง